สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มมีเรื่องจะมาเล่านะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ไม่ต้องสงสัยนะอะไรเอ่ย มันก็คือ น้ำปลา ยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องเล่าวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำปลานะคะ ป้าปุ้มก็จะตั้งหัวข้อกระทู้ว่า เรื่อง เล่าเคล้าน้ำปลานะคะ ฟังดูเหมือนน่าจะเป็นเรื่องเล่าเคล้าน้ำตามากกว่าเนอะ อ่ะจริงๆนั้นเป็นเรื่องเล่าเคล้าน้ำปลาจริงๆนะคะ ถ้าใครติดตามป้าปุ้มก็จะรู้ว่าป้าปุ้มน่ะ ตอนนี้ก็ไปขายขนมอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเนาะ ซึ่งป้าปุ้มก็จะไปเกือบทุกวันเลยล่ะ ขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขายขายไปนะ ได้มาก็ดีใจเนาะ ก็เป็นทุนค่าอาหาร เอ่อ น้องแมวงอกของป้าปุ้มนะคะ ตอนนี้งอกมาต้อง สี่ตัวรวมแม่เขาด้วยก็ห้านะ พอดีพ่อเขา ตายไปแล้วนะคะ ก็ห้าปากห้าชีวิตเนาะ ขายได้ก็ดีใจ ถ้าใครที่ติดตามป้าปุ้มแล้วเป็น เอฟ ซี หรือว่า เอ่อ เป็นลูกค้าร้านอาหารแห่งนี้ที่ป้าปุ้มไปขายขนมก็ช่วยอุดหนุนขนมป้าปุ้มด้วยนะคะ เป็นเค้กฝอยทองเนอะ ป้าปุ้มจะทำเค้กฝอยทองไปขาย เพราะว่ามันค่อนข้างจะสะดวกในการ ขนไปนะ ไม่ถ้าเป็นเค้กหน้าอื่นนี่คือ สังเกตหลายทีแล้วมันเละนะ แล้วหน้าเค้กฝอยทองมันก็ง่ายๆนะ ไม่หน้าไม่เละ หน้าก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ ไปถึงที่ร้านแล้ว ก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ทานและไม่ทานขนมเค้กนะ สายหวานก็จะทานกันนะ แต่ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุก็จะไม่ค่อยทานเนาะ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ ก็คือ ทำไมป้าปุ้มต้องถึงต้องมารีวิวน้ำปลาตัวนี้นะคะ ก็คือวันนั้นเนี่ยปกติป้าปุ้มไปขายเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ทานอาหารร้านร้านเขาเท่าไหร่นะ เพราะว่าค่อนข้างจะมีราคาสูงเนอะ ก็อย่างที่ว่านะมันเป็นร้านอาหาร ปกติก็จะทานจากบ้านไปก่อนนะคะ แล้วก็ไป นั่งขายเนอะ ปรากฏว่าวันนั้นหิวหิวมากนะคะ ก็เลย ลองถามพนักงานเขาว่าเออมีอาหารจานเดียวไหม ส่วนใหญ่ก็จะมีนะสำหรับที่เอ่อนักท่องเที่ยวหรือว่า ลูกค้าที่เป็นเอ่อลักษณะแบบ คนขับรถอย่างเงี้ย บางทีก็จะขอนั่งทานข้าวจานเดียวก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะ ป้าปุ้มก็เลยถามเขาบอกมีนะคะ ก็เลยถามว่าเรทราคาเท่าไหร่ ก็บอกว่าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ อะไรประมาณเนี้ย วันนั้นก็เออคิดคิดไปคิดมากินอะไรดีเนาะ คิดไม่ออกเนาะ ไม่ได้ดูเมนูเขาด้วยว่ามีอะไรเนาะ ก็เลยเออ ง่ายๆแล้วกันนะ เป็นข้าวกะเพราหมูสับเนาะ ก็สั่งไป แล้วเขาก็มาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำปลา พริกน้ำปลาถ้วยหนึ่งนะ แล้วก็ นั่งทานตรงตรงร้านเขานั่นแหละ ข้างๆร้าน ก็ปรากฏว่าเออ ข้าวกะเพราเขาก็อร่อยเนาะ คือร้านอาหารระดับนี้แล้วมันต้องอร่อยแล้วล่ะ ทีนี้ป้าปุ้มก็เลยเออ เห็นเขามีถ้วยพริกน้ำปลามาให้ด้วย ก็เลย เอาลองราดข้าวดูนะ กับ เอ่ กะเพราหมูสับจริงๆรสชาติกะเพราหมูสับเขาก็อร่อยอยู่แล้วนะอันนี้ก็ลองเออมีน้ำพริกน้ำปลามาให้เนอะ ดีกว่าคืนเข้าไปเงี้ย หรือว่าไม่กินอะไรก็เลยลองราดดูปรากฏว่าเฮ้ยอร่อยเว้ย เป็นพริกน้ำปลาที่ป้าปุ้มบอกนึกในใจเลยแบบ ปกติไปกินร้านอาหารตามสั่งทั่วไปเขาก็จะมีนะพริกน้ำปลานี่เจ้าของคู่กันนะ ก็เคยก็เคยตักราดราดอาหารนะที่เราสั่งแต่ว่า พริกน้ำปลาร้านร้านร้านเนี้ยอร่อยมากๆเลยแบบคือมันไม่เค็มไม่เค็มโดดนะแล้วก็ ปรุงมาได้พอดีเลยอะ ยิ่งกินยิ่งอร่อยกินกับข้าวก็ยิ่งอร่อยนะไม่เค็ม แล้วก็ ราดจนหมดถ้วย <laughs> ถ้วยน้ำพริกที่เขาให้มาเท่าไหร่ก็หมดแหละราดข้าวหมดกินอร่อยมากเลยเป็นมื้อนั้นที่แบบ ติดตาตึงใจว่าเฮ้ย โอ้เคล็ดลับความอร่อยของร้านอาหารร้านนี้หรือเปล่าเนาะน้ำปลาเขาอร่อยมากเลย ก็เลยแบบว่า ป้าปุ้มก็นั่งติดใจแล้วเอ๊ะอยากจะอยากจะรู้จริงๆนั้นใช้น้ำปลายี่ห้ออะไร ปรากฏว่าเขามีเอ่อ โกดังอยู่ข้างๆร้านนะเขาจะเก็บพวก ขวด ขวดอะไรเงี้ยขวดทั้งหลายกล่องกระดาษอะไรเงี้ยที่เขาแบบ ออกมาจากร้านเขาอะเนาะที่แบบเอาไปสามารถเอาไปรีไซเคิลขายเป็นเอ่อของเก่าได้อะไรเงี้ยนะ ขยะรีไซเคิลอะไรพวกเนี้ยป้าปุ้มก็เดินไปปรากฏว่าไปเจอแกลลอนแกลลอนพลาสติกนะสีขาวๆขุ่นๆเนาะ ตาก็เหลือบไปเห็นทำไมกองนี้มันเยอะใช่ไหมเป็นแกลลอนก็เหลือบไปดูเอ้าปรากฏว่าเป็น ชื่อน้ำปลายี่ห้อหนึ่งนะคะก็ชื่อนี้เลย ชื่อเสาวรส ป้าปุ้มก็คิดละ ต้องเป็นตัวนี้แน่เลยนะอืม แล้ววันนั้นนะมันเป็นวันที่แบบ แปลกประหลาดมากเลยนะใจก็ทึกนึกถึงน้ำปลาตัวนี้นะ ปรากฏว่ามันมี หลังจากที่ป้าปุ้มรู้แล้วว่า จะไปหา จะไปตามหาน้ำปลายี่ห้อนี้นะ เพราะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะชื่อเสาวรสปรากฏว่ามีรถหกล้อเล็กนะวิ่งเข้ามาในร้านจอดข้างร้าน ป้าปุ้มก็มองตามเลยนะคะปรากฏว่าข้างตัวรถก็เขียนเลยนะ น้ำปลาเสาวรส เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยอะคือวันนั้นที่อยากรู้ยี่ห้อน้ำปลาแล้วแล้วรถน้ำปลาเข้าวันนั้นเลยอะ เข้าวันที่เดินไปดูในโกดังเก็บของของเขาเลยอะว่า ต้องน้ำปลาตัวนี้แน่ๆเสร็จปุ๊บเขาก็เอาของลงนะ ป้าปุ้มก็รอสักพักนึงใหญ่ๆเลยนะ เขาก็มากับภรรยาเขานี่แหละ ทีนี้คงแบบ กำลังติดต่อเรื่องเอาของกี่ชิ้นกี่แพ็คอะไรลงกี่แพ็คกี่อะไรเงี้ยภรรยาเขาก็คงนั่งในรถไม่ไหวเนาะร้อนก็เลยลงมาป้าปุ้มก็เลยเดินไปคุย ถามว่ามาส่งน้ำปลาเหรอคะมาจากไหนเอ่ย เขาบอกว่ามาจากแม่กลองเลยนะ เออป้าปุ้มก็เลยบอกว่าเออวันนั้น ลองทาน อาหารตามสั่งที่ร้านนี้แล้วปรากฏว่าพริกน้ำปลาอร่อยพอดีเห็นยี่ห้อนี้ก็เลย มาส่งก็เลย อยากจะรู้ว่าขายยังไงขายไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกป้าปุ้มคิดว่าจะขอซื้อสักขวดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวคุยกับแฟนเขาแล้วกันแฟนที่เป็นคนมาส่งนะเป็นผู้ชายนะ เขาก็มาส่ง ป้าปุ้มก็เลยเออถือโอกาสคุยก็บอกว่า มันมีสองแบรนด์นะ แบรนด์หนึ่งชื่อปลาอะไรนะสร้อยสร้อยอะไรสักอย่างนี่แหละก็คือในเครือเดียวกับของเขาเนี่ยแต่เขาบอกว่า มันต่างกันนะ อ่าไอ้เจ้าชื่อสร้อยสร้อยอะไรเนี่ยมันเป็นหางน้ำปลาส่วนเจ้าเสาวรสเนี่ยมันเป็นหัวน้ำปลาราคาก็จะถูกแพงไม่เท่ากันนะ เขา เขาก็เลยถามว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วก็บอกว่าก็ไปกินนี่แหละ เออแต่ความหมายของเขาเราเราก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาไปทำอะไรนี่ไปทำกับข้าวหรือไปทำอะไรอะไรเงี้ยแหมน้ำปลาก็อย่าง อยู่ที่อย่างที่รู้เนอะก็กลับซื้อไปกินนั่นแหละ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าทำกับข้าวหรืออะไรเนี่ยหัวหัวน้ำปลามันจะ ดีกว่าเนอะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้หางน้ำปลาอะไรประมาณเนี้ย ตอนแรกป้าปุ้มก็ไม่เข้าใจโอ๊ยทำไมต้องมีหัวน้ำปลาหางน้ำปลาเนอะ ก็เลยเอ้าเราเห็นยี่ห้อเสาวรสใช่ไหมล่ะที่ ใน โกดังเก็บของอะนะ ก็เลยเอาเสาวรสดีกว่าขายยังไงเขาบอกว่าขายเป็นลัง ลังละสองร้อยแปดสิบมีสิบสองขวดโหลนึง ไอ้ป้าปุ้มก็เลยถามเขาว่า ปกติแบรนด์เนี้ยยี่ห้อเนี้ยมีขายตามห้างหรือสรรพสินค้าไหม อ่า คนขับรถเขาบอกว่าไม่มีนะไม่ได้ขาย ไอ้เราก็ว่าโอ้ต้องซื้อเป็นโหลเลยเหรอ ทำยังไงดีว่าคือคือติดใจน้ำปลาเขาแล้วไง อ่ะตัดสินใจโหลก็โหล สิบสองขวดดูสิ จะกินหมดไหม ตัดสินใจซื้อมาลังหนึ่งนะคะก็ประมาณขวดเนี้ย มีสิบสองขวดเนาะเป็นขวดพลาสติกนะคะ เอ่อปริมาตรเขาวันนั้นป้าปุ้มดูก็เจ็ดร้อยมิลลิลิตรเนาะ นี่เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ยี่ห้อเสาวรส ซื้อมาลังหนึ่งเลยเอากลับมาบ้าน ทดลองเลยวันถัดมาทดลองเลย พอดีไปเปิดช่อง YouTube เอ่อช่องคุณอะไรนะกินได้อร่อยด้วยพอดีเป๊ะเลยช่องนี้ป้าปุ้มจะติดตาม ช่องเขานะคะเพราะเขาทำกับข้าวอะไรดูน่ากินเนาะเสียงเขาก็เพราะดีนะนุ่มนวล ก็เลยโอ้วันนั้นก็ทำไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลาพอดีเลยนะสูตรก็คือน้ำปลาอย่างเดียวเลยนะเออเราก็อยากจะลองของใช่ไหมป้าปุ้มก็เลยไปซื้อปีกไก่มานะคะแล้วก็ทำตามสูตรเขาเป๊ะๆเลยนะแต่เปลี่ยนเป็นใช้น้ำปลาตัวนี้นะคะ นี่ ปรากฏว่า ผลออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจมากเลยค่ะอร่อยมาก บอกเลย แล้ววันถัดมาป้าปุ้มก็อ่ะลุงเปียกเขาชอบทานไข่เจียวใช่ไหมคะปกติป้าปุ้มทำไข่เจียวก็จะใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วซอสฝาเขียวอะไรประมาณเนี้ย วันนั้นลองอย่างเดียวเลย น้ำมันหอย พริกป่นพริกไทยป่นไม่ใช่พริกป่นพริกไทยป่นแล้วก็น้ำปลาตัวนี้นะคะปรากฏว่าเฮ้ย อร่อยอีกนั่นแหละโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ก็เลยมาจะมา บอกว่า เจอแล้วนะคะตัวนี้ตัวนี้นี่เองที่ป้าปุ้มติดใจนะคะแต่ทีนี้พอป้าปุ้มไปลองปรุงเป็นพริกน้ำปลาเนอะ ถามว่า มันก็ยังโอเคนะแต่ว่าสูตรมันยังไม่อร่อยเท่าที่ร้านอาหารเขาทำนะไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างใครมีสูตรเคล็ดลับ พริกน้ำปลาก็ ช่วยบอกสูตรป้าปุ้มหน่อยนะคะ ที่ที่ที่ร้านเขาเนี่ยเขาจะใส่แค่น้ำปลากับ พริกขี้หนูเนาะแต่ว่าไอ้เครื่องปรุงในนั้นนะไม่รู้มีอะไรบ้างนะแต่ไปคุยคุยกับ คนที่ รู้จักเขาก็จะบอกว่าใส่ผงชูรสปกติพริกน้ำปลาเขาใส่ผงชูรสกันเหรอ ป้าปุ้มไม่ค่อยใส่นะ สูตรเดิมๆที่ป้าปุ้มจะปรุงก็จะมีแค่น้ำตาล มะนาว พริกที่มีก็คือพริกป่นหรือว่าพริกขี้หนูอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่ กระเทียมบ้างเป็นบางครั้งอะไรเงี้ยกระเทียมสับเนาะ คือแบบ ยังออกมาเป็นพริกน้ำปลาไม่เหมือนเขาอะพูดง่ายๆ อันนี้ก็คือจะบอกว่าเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เออวันนั้นไปเดินห้างเดี๋ยวเกริ่นไปอีกอันนึงไปเดินห้างเป็นเป็นเป็นห้างประจำจังหวัดของของกาญจนบุรีนะคะเขาชื่อ ที เอ็ม เค ท่ามะกาซูเปอร์มาร์เก็ตเออปรากฏว่าดันไปเจอน้ำปลาตัวนี้ตั้งอยู่ในในซูเปอร์นะคะเป็นขวดแก้วขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จะเยอะกว่าตัวนี้นะห้าสิบมิลลิลิตร ในราคาขวดละยี่สิบเจ็ดบาทดูดู แต่ก่อนไป ที เอ็ม เค บ่อยๆคือไม่ได้เดินแผนกน้ำปลานะคะก็เลยจะไม่เห็นยี่ห้อตัวนี้เนาะตาเนี่ยจะไม่เคยมองยี่ห้อนี้เลย ปรากฏว่ามีมียี่ห้อนี้ตั้งเฉยเลยนะ เออมานั่งคิดดูเลยซื้อมาเป็นโหลแล้วคิดดู <laughs> ทั้งๆที่เจ้าตัวนี้มีอยู่ในห้างนะคะไม่งั้นเนี่ยถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่ามีนะไปลองซื้อที่ ที เอ็ม เค ก่อน ซื้อมาสักขวดหนึ่งเนี่ยเงินจะได้ไม่จมกับน้ำปลา ขำขำเห็นแล้วตลกจริง อ่ะทีนี้ก็จะเลยเล่าเกริ่นไปถึงเรื่องในอดีต สมัยที่ยังเป็นเด็กๆเนาะวัยรุ่น เมื่อก่อนป้าปุ้มก็จะเรียนอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ ช่วงช่วงตอนนั้นที่เป็นรอยต่อ จะขึ้นมสองเนาะคุณพ่อเขาส่งป้าปุ้มไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ป้าปุ้มเนี่ยเป็นเป็นคนจังหวัดนครพนมทั้งคู่เลยนะคะ ส่งป้าปุ้มให้ไปเปลี่ยนบรรยากาศในการเรียนหนังสือ <laughs> ไปต่อมสองที่จังหวัดนครพนมนะคะไปนอน ไปนอนพักอาศัยอยู่ที่บ้านคุณปู่คุณย่าเนอะซึ่งโรงเรียนเนี่ยมันก็อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงข้ามบ้านคุณปู่คุณย่าเป๊ะเลยนะฝั่งตรงข้ามเลยไม่ต้องไปไหนเลยเดินออกจากประตูบ้านก็เข้าโรงเรียนเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ช่วงนั้นมสองเนี่ยป้าปุ้มก็จะมีกลุ่ม เข้ากลุ่มนะคือชั้นมสองเนี่ยก็จะมีญาติป้าปุ้มอยู่คนหนึ่งก็มีศักดิ์เป็น เอ่อเป็นพี่เนอะเป็นลูกของคุณป้าศักดิ์เขาก็จะเป็นพี่นะแต่ว่าอายุเท่ากันกับป้าปุ้มเนี่ยแหละ อ่าพอเข้าไปเนี่ยก็เรียนชั้นเดียวกันนะห้องเดียวกันทีนี้เขาก็จะมีกลุ่มเพื่อนของเขานะจะมีผู้หญิงอยู่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าคนหรือยังไงเนี่ยห้าหกคนหรือไงเนี่ยจำไม่ได้ละเพราะว่าป้าปุ้มไปเรียนมสองแค่ปีเดียวเนาะ แล้วหนึ่งในกลุ่มหนึ่งในนั้นอ่ะจะมีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งชื่อมงคลนะ ในกลุ่มเพื่อนเขาก็จะเรียกเรียกว่าอีมงอีมง แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นตุ๊ดนะ ก็ดูดูจากนิสัยเขานะไม่ได้เป็นตุ๊ดเพียงแต่ว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายที่ตัวเล็กไงในห้องเนี่ย ตัวเล็กกว่าเพื่อนเหมือนกับแบบจะโดนเพื่อนผู้ชายรังแกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาจับกลุ่มอยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงเนะ ก็จะเป็นหนุ่มน้อยคนเดียวที่อยู่ในกลุ่มนะ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ อ่าเขาจะพกไอ้นี่ อาหารอาหารชนิดหนึ่งมามาโรงเรียนทุกวันนะคะนั่นก็คือพริกน้ำปลาเนาะ ในโรงอาหารของโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีอาหารร้านอาหารเยอะแยะนะส่วนใหญ่ก็ป้าปุ้มก็จะทานกันอยู่ร้านเดียวเนี่ยเป็นร้านข้าวแกงของของโรงเรียนเนี่ยแหละ กับข้าวเขาก็โอเคนะใช้ได้อยู่ แต่อ่ะพูดถึงเพื่อนมงน้องน้องน้องมง <coughs> เพื่อนมงอีมงเนี่ยแหละ <laughs> ชื่อมงคลตัวเล็กๆเขาพกพริกน้ำปลามาถุงหนึ่งเขาจะพกมาทุกวันมาโรงเรียนทุกวันพอถึงเวลามื้อเที่ยงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแกะพริกน้ำปลาเนี่ยใส่ถ้วยเอาไว้นะคะ เพื่อนๆแต่ละคนก็จะไปซื้อส่วนใหญ่ก็จะซื้ออาหารเนี่ยแหละข้าวแกงเนี่ยแหละมานะคะคนละจานบางคนก็พกข้าวมานะอะไรแบบเนี้ยพกปิ่นโตมา ทุกคนเนี่ยเป้าหมายเดียวกันก็คือจะกินน้ำพริกไม่ใช่น้ำพริกพูดผิด อ่าน้ำพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาเนี่ยแหละของ ของอีมงเนี่ยแหละ นะคะกินกับข้าวตัก ตักคนละหนึบคนละหนับเลยนะ โหแบบว่าป้าปุ้มติดใจเลยจนแบบติดใจเลยเฮ้ย เพื่อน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 มง พริกน้ำปลาเนี่ยอร่อยมากเลย คือถ้าวันไหนถ้าเขาพกมาเนี่ยนะกับข้าวมื้อนั้นนะอร่อยตลอด มื้อนั้นน่ะ ป้าป้าปุ้มก็เลยถามเขานะว่ามงนางมง น้ำปลาปรุงยังไงอ่ะ พริกพริกน้ำปลาเนี่ยปรุงยังไงสอนหน่อยสิบอกหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยใช้น้ำปลายี่ห้ออะไร เชื่อไหม อีนางมงเขาไม่บอกนะจ๊ะเป็นความลับ เพราะอะไรเพราะเขาเขาไม่เขาไม่ชอบป้าปุ้ม ตอนแรกป้าปุ้มไม่รู้หรอกนะว่าทำไมไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า พอมารู้ตอนหลังคล้ายๆว่า เออเรามาเรามาเข้ากลุ่มเขาอะไรอย่างเงี้ยเนอะมาจากที่อื่นน่ะมาจากต่างจังหวัดน่ะมาเข้ากลุ่มเขาแล้วเขา เขากลัวว่าจะมาแย่งความรักจากเพื่อนๆของของของเขาไปมั้งอะไรประมาณเนี้ยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็นญาติป้าปุ้มนะ เป็นญาติแท้ๆเลยอ่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลยเราก็เลยเอ้ยทำไมมาคิดอย่างนี้เนาะความคิดสมัยนั้นนะเนาะเด็กๆนะ ไอ้เราก็ ไม่ได้ใส่ใจอะนะแต่เราแบบเออเราอยากรู้ไงว่า เออน้ำปลาเขา ทำยังไง ป้าปุ้มก็ไปเคยไปเซอร์เวย์แถวบ้านเขานะรู้สึกว่าบ้านเขาจะ เปิดเป็นร้านอาหารหรือยังไงเนี่ยแหละ พริกน้ำปลาเนี่ยน่าจะเป็นฝีมือคุณแม่เขานะแล้วทีนี้เพื่อนมงเขามันมันมันไม่บอกไง คือเราอยากรู้อะไรเราก็เขาก็ไม่บอกเรา อย่าง อันนั้นตอนนั้นมาป้าปุ้มก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยประทับใจเนาะพริกน้ำปลาที่มัน มันอร่อยอย่างนี้ได้จริงนะปรุงปรุงได้อร่อยจริงแล้วกินกับข้าวได้ฟินมากๆเลยนะคะแล้วก็ติดใจแต่ก็ลืมไม่ลงอ่ะเป็นอะไรเป็นเรื่องเล่าที่แบบลืมไม่ลงนะในอดีตเนี่ย ก็ยังคิดถึงอยู่มามาจนทุกวันนี้นะแล้วก็ คือน้ำปลาหลายยี่ห้อป้าปุ้มก็เกือบลองมาหลายหลายแบรนด์นะก็คือยังไม่ไม่ถูกใจอ่ะคือตามหาเนาะ ยังไม่ไม่ไม่เหมือนในอดีตที่เคยทานกับกลุ่มเพื่อนๆสมัยมสองนั่นแหละ ก็มาเจอเจ้าตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคนะ ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวของป้าปุ้มนะคะ บอกไว้ก่อนนะไม่ได้ว่า บางคนอาจจะไม่ได้ชอบยี่ห้อนี้หรือรสชาติเดียวกับป้าปุ้มนะ แล้วแต่ปากคนเนาะ ก็มา เหมือนกับมาพูดมาคุยมารีวิวเรื่องเอ่อน้ำปลาตัวนี้นะคะ แต่นี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยไม่แน่ใจว่า จะหาซื้อได้ที่ไหนนะ เพราะว่า ลองค้นหาใน Google แล้ว ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ ไม่รู้เขา มีขายที่ไหนเนาะ แต่คุยกับคนขับรถที่มาส่งก็บอกว่า เป็นน้ำปลาที่ ผลิตมานานแล้วนะ อืม แต่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีชื่อเสียงนะ แต่เหมือนกับว่ารับผลิตให้แบรนด์อื่นด้วยเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจนะ แต่เขาบอกว่า ถูกใจสำหรับป้าปุ้มนะ ถูกใจ โอเคค่ะ ก็เป็นเรื่องเล่า เขาน้ำปลาของแท้เลย ข้องแท้นะคะ <laughs> ใครสนใจก็ไปลองหาดูเนาะ ไม่รู้ว่าในซูเปอร์แบรนด์ เอ่อซูเปอร์ดังๆ อย่างโลต้องโลตัสบิ๊กซงบิ๊กซีจะมีจำหน่ายหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ทีเนี้ยมันหาเจอได้ที่ ที เอ็ม เค ไง เป็นห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นของเมืองกาญจนบุรีเขานะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะคะ อันนี้คือดีที่สุดเลย <laughs> สวัสดีค่ะ